วันนี้เราจะไปเชียงคานกันค่ะ ตอนนี้อยู่ที่บขส.รังสิตนะคะ เราจะมาขึ้นรถบขส. 999 ค่ะ สาเหตุที่มาขึ้นบขส. 999 เพราะว่าบ้านอยู่โซนนี้ ก็เลยไม่สะดวกจะไปขึ้นท่าอื่นจริงๆอ่ะความตั้งใจอยากจะไปซันบัสเนาะ เพราะเขารีวิวว่าเอ้ยรถดีเบาะดีอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่ามันต้องไปขึ้นจุดหมอชิดอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่ได้อยากไปตรงนั้นค่ะ ก็เดี๋ยวเรานั่งรอตรงนี้ เราซื้อตั๋วเนี่ยผ่านออนไลน์ด้วยนะคะ ออกตั๋วเองด้วยไม่ต้องเดินทางมารับตั๋วเลย ตรงนี้นะคะรถเรามาแล้ว ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วค่ะ เบาะนั่งก็จะประมาณนี้ คือด้วยความที่ที่นั่งมันเยอะนะคะ แล้วก็จะเป็นเบาะคู่ ซ้ายคู่ขวาคู่ค่ะ รถก็ไม่ขี้เหร่นะคะ ก็สะอาดดีค่ะ แต่ว่าด้วยความที่ระยะชั่วโมงในการที่เรานั่งไปมันนาน มันก็จะเมื่อยร่างนิดนึง แล้วมันก็จะขยับขยุกขยิกมากก็ไม่ได้เนาะ มันก็จะติดคนข้างๆ เขาก็จะมีผ้าห่มให้ด้วยค่ะ พอตกดึกเนี่ย โอ้โห แอร์เย็นนี่หนาวปอดบวมเลยนะคะ ขนาดห่มผ้าห่มแล้วคลุมโปงแล้วก็ยังหนาวอ่ะ มันก็เลยก็จะนอนไม่ค่อยหลับสักเท่าไหร่ แต่ช่วงขาไปอ่ะมันก็ไม่ได้เหนื่อย มันจะเพลียช่วงขากลับค่ะ นะคะ ในรถเขาก็จะมีแจกขวดน้ำให้ 1 ขวด มีน้ำผลไม้ ขนมปัง แล้วก็กระดาษทิชชู่เปียกนะคะ ให้คนละชุดเลย ซึ่งอันเนี้ยก็ไม่ได้กิน แต่ว่าก็เก็บลงรถไปค่ะ เอาไปให้คนขับรถสกายแล็บที่เชียงคาน ก็ตอนนี้นะคะ เรา ก็จะแวะนิดหน่อยบางท่าแค่นั้นเอง ตอนนี้เรามาถึงจุดมาต่างจังหวัดแล้วนะคะ มาที่จุดพักรถแล้ว เขาก็จะให้เข้าห้องน้ำห้องท่า มีคูปองค่ะ ไปกินก๋วยเตี๋ยว ไปกินข้าวต้มได้ตามที่เขาจัดไว้ ถ้าใครไม่กินก็สามารถเอาคูปองไปเข้าซูเปอร์มาร์เก็ตแลกซื้อของข้างในได้ แต่วันนี้อยากลองกินค่ะ ปกติก็ไม่ได้กินข้าวดึกเนาะ แต่อยากลองกิน เอาเป็นข้าวต้มกุ้ยนะคะ ก็จะมีไข่เค็ม มีผักกาดดอง มี ไชโป๊ะนะคะ จะสังเกตว่าคนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยกินนะคะ ก็จะมาเข้าห้องน้ำกันนะ มีคนจำนวนหนึ่งแค่นั้นเอง ข้าวต้มอร่อยนะคะ ไม่ขี้เหร่เลย กินหมดจานเลยค่ะ ขนาดว่าไม่หิวนะ อร่อยดีค่ะ พอตอนดึกๆนะคะ ก็จะนอนคลุมโปงกันแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าหนาวปอดบวมจริงๆ ก็ใกล้จะถึงปลายทางแล้วนะคะ ดูนาฬิกาเนี่ย ก็ประมาณตี 5:28ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงรถปุ๊บ มีรถสกายแล็บมารับเราขึ้นมาที่ภูทอกทันทีเลย จาก รถที่เราลงที่เชียงคานมาภูทอก ไม่ไกลนะคะ ก็น่าจะไม่นานนะคะ แป๊บเดียวก็ขึ้นมา ตอนนี้ก็เช้ามืดใกล้จะ6โมงแล้วนะคะ หมอกก็จะฟุ้งๆประมาณนี้ บรรยากาศตอนนี้นะคะ จริงๆแล้วก็ยังมีฝนตกอยู่นะคะ แต่ว่าหมอกเขาก็อยากจะขึ้นให้เราดู ตอนแรกก็ลุ้นอยู่เหมือนกันว่าฝนตกจะเห็นหมอกไหมอะไรเงี้ย เพราะว่า มันจะฟุ้งกระจายไปทั่วแต่เราจะไม่เห็นอะไรเลยอะค่ะ แต่วันนี้ก็ยังโชคดีนะ มีหมอกฟูๆขึ้นมาให้เห็นเลย แล้วก็มีภูเขาให้เราได้ชมด้วย ตอนนี้นะคะก็จะยังเป็นฤดูฝนอยู่เนาะ นักท่องเที่ยวก็ไม่เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้วิวแบบ วิวธรรมชาติที่แบบไม่ค่อยได้ติดคนมากนักค่ะ ก็มาเที่ยวได้นะคะ ตอนนี้นะคะฝนก็ยังตกอยู่นะ จริงๆตกตั้งแต่ตอนลงจากรถแล้วค่ะ ตี 5:30 ตอนนี้ก็ยังตกอยู่เบาๆ ก็ ยังเดินถ่ายรูปยังเดินชมธรรมชาติกันได้อยู่ค่ะ ไม่ได้ตกหนักมาก เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวลงแล้วนะคะ อยู่บนนี้นานละ เดี๋ยวเราจะลงรถกระบะไปค่ะ ลืมบอกไปว่าตอนขึ้นมาเราก็ต้องทั้งขึ้นและลงเนี่ยค่ะ เราจะต้องขึ้นรถกระบะนะคะ ก็คือแค่ 40 บาทเท่านั้นเอง ส่วนรถสกายแล็บเราจะรอเราอยู่ข้างล่างค่ะ เพราะว่าเขาขึ้นมาไม่ได้ แล้วรถก็มีความปลอดภัยด้วยนะคะ รถกระบะเนี่ย 40 บาทถูกมากๆเลยค่ะ ก็เตรียมตัวลงแล้ว ข้าวจี่ อันนี้ข้าวจี่ทำมาจากอะไรอะคะ
อันนี้ทำจากข้าวเหนียวจ้า
ข้าวเหนียวแล้วไปชุบ
มาย่างให้มัน
ไข่
ห้าก้อนแล้วก็ชุบไข่ย่างจ้า
อ๋อ โอเค ไม้ละ10 บาทเองค่ะ
จ้าไม้ละ10 บาท
อุ้ยน่ารัก เอา2ไม้ค่ะ
สองไม้นะ
โอ้ ร้อนๆเลย อร่อย เค็มๆ เค็มๆ แล้วก็หอมไข่ด้วย อุดหนุนคุณยาย ปกติไม่ได้กินข้าวเช้าหรอก อร่อยอ่ะ ตอนนี้เรามาอยู่วัดพุทธบาทควายเงินนะคะ พอดีว่าฝนมันตกพรำๆอะค่ะ แล้วก็ หมอกเต็มเลยอะหมอกแบบ ฟุ้งกระจุยกระจายไปทั่วเลยอะค่ะ แล้ววัดก็สวยมากเลยดูสิ ทุกคน เราจะมาทำบุญกันก่อนเนาะไหว้พระก่อน โอ้วัดสวยมากเลย แล้วก็มีพญานาคทอดยาวลงบันไดลงไปด้วย แล้วก็หมอกแบบ นี่ตื่นหรือฝันอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเป็นความฝันใช่ไหม หมอกฟุ้งๆ แล้วฝั่งนู้นก็จะเป็นจุดชมวิวเนาะ แต่ว่า อยากไหว้พระก่อนอะ ไปค่ะ เดี๋ยวทำบุญดอกไม้ธูปเทียนกันก่อนนะคะ ค่ะ แล้วแต่ทำบุญนะคะ
ขอบคุณจ้า
ชุดหนึ่งเนาะ
จ้า
ค่ะ ที่วัดแห่งนี้นะคะ มีรอยพระพุทธบาทด้วย โชคดีมากๆเลยค่ะ เราก็เลยมาสวดบูชารอยพระพุทธบาทก่อน เพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ ที่พระพุทธบาทนี้นะคะ ถือว่าเป็น โบราณสถานแล้วนะคะ ได้จดทะเบียนเป็นโบราณสถานแล้ว เพราะว่าเป็นอะไรที่เก่าแก่มากๆ เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวเชียงคานเลย เราติดฝนอยู่ที่นี่ นานพอสมควรเลยค่ะ เพราะว่าฝนตกหนักมาก ก็เลยได้มีโอกาสไหว้พระพุทธรูปองค์อื่นด้วยนะคะ จริงๆวัดเนี้ยเขามีกระต่ายเยอะเลย ให้เราไปเลี้ยงอาหารกระต่ายด้วย แต่ว่าฝนตกเนาะ น้องๆกระต่ายเขาก็เลยไปหลบฝนกัน แล้วเราเองก็ เลยไปให้อาหารเขาไม่ได้ด้วยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาไหว้หลวงพ่อทันใจค่ะ เขาบอกว่าองค์นี้ศักดิ์สิทธิ์มากเลย ใครอยากขอพรขออะไรนี่ก็สำเร็จได้ดังใจเลย เราก็เลยรีบขอไม่รอท่าเลยเช่นกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็นั่งรถสกายแล็บกลับลงมาจากวัดพุทธบาทภูควายเงินแล้วค่ะ ฝนก็ตกกระหน่ำอยู่เหมือนเดิม ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่แก่งคุดคู้ค่ะ ฝนก็ยังตกอยู่เช่นเดิม แต่ว่าเราก็ไม่สนใจ เพราะว่าเราอยากจะเที่ยว ฝั่งตรงข้ามเราก็คือลาวเลยค่ะ มีริมน้ำโขงเป็นตัวกั้นกลางระหว่างประเทศ มาที่แก่งคุดคู้ก็แนะนำให้มาทานข้าวนะคะ ก็จะบรรยากาศริมโขงเลย ที่นี่ก็จะมีโต๊ะนั่งยาวๆแบบนี้ค่ะ บ้านๆธรรมดานี่แหละ แล้วก็จะมีร้านอาหารเยอะเลย ที่นี่ราคาไม่แพงด้วยนะ แล้วก็อร่อยด้วย แล้วก็ได้วิวดีๆแบบนี้เลย เส้นทางการเดินทางของเราตั้งแต่ตอนที่เราลงรถบัสนะคะ ตอนตีห้าครึ่งขึ้นมาภูทอก ไปที่วัดพุทธบาทภูควายเงิน แล้วก็มาที่แก่งคุดคู้ตรงนี้ก็ยังเช้าอยู่เลยนะคะ เพราะว่าทริปการเดินทางเนี่ยมันอยู่เส้นเดียวกันหมดเลย มันเลยไม่ได้เสียเวลา แล้วที่เราเหมารถมานะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยเราเหมาเขาแค่ขึ้นไปภูทอกเขาก็คิด200 ทีนี้เราบอกว่าเราขอเที่ยวต่อละกัน เขาก็เลยคิดเพิ่มอีก200 เป็น400 ซึ่งราคา400เนี่ยรวมไปจนถึงขากลับเนี่ยก็คือไปส่งที่โรงแรมที่พักที่เชียงคานเลย ซึ่งจริงๆก็ถือว่าไม่แพงเลย เราก็ลองสั่งส้มตำทานนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นต้มแซ่บ ปลาคัง ก็คือจะเป็นปลาแม่น้ำโขงนี่แหละค่ะ ปลาเนื้อสดมาก ไม่คาวเลย แล้วก็อร่อยด้วย แต่ว่าคือเขาเสิร์ฟมาหม้อใหญ่เลยไง แล้วก็ กินคนเดียวไงคะ ก็คือกินไม่หมด แต่อร่อยมาก ทั้งสองอย่างนี้นะคะ รวมข้าวเหนียวด้วย 190 บาทเท่านั้นเองอ่ะ อุ๊ย ราคาดีนะ กินกับข้าวเหนียวร้อนๆ ถูกปากที่สุด ที่แก่งคุดคู้นะคะ ก็จะมีเป็นแหล่งขายของฝากด้วย ที่นี่จะขึ้นชื่อเรื่องมะพร้าวแก้วค่ะ ก็เป็นของที่ชอบกินมากเลย ก็เลยซื้อไป1กล่อง แต่ก่อนจะซื้อก็แอบชิมไปหลายชิ้นเลย ที่นี่เขาจะทำสดเลยนะคะ ก็คือจะทำมะพร้าวแก้วอยู่หน้าร้านเลย เขาก็ให้ชิมด้วย มากเลย อร่อย
กล่องละ100เลยนะคุณพี่ กล่องละ100 6 กล่อง5 โล
แล้วถ้าแบบถุงอ่ะ
สุญญากาศ100เหมือนกันเลย
อ๋อ อันนี้คือทอดใหม่ๆเลย
แต่อันนี้เคี่ยวไม่เสร็จ
อ๋อยังไม่เสร็จ
เคี่ยวแล้ว
อ๋อ ต้องไปอบ อ๋อ แล้วมีเครื่องอบอีกทีนึง
เครื่องสลัดน้ำตาล
สลัดน้ำตาล
ปั่นเอาน้ำตาลออกน้อยให้มันหวานน้อยสุดอะนะ
อ๋อ อ๋อ แล้วแต่เดิมโบราณทำแบบนี้ไหม
ใช้ตะกร้าร่อน
อ๋อ ร่อนจนมันแห้ง
มัน
โหเมื่อยเนาะ
ใช่ มันจะต้องเคี่ยวแห้งกว่าที่เราใช้เครื่อง
อ๋อ อ๋อ ก็ทำแบบนี้แฉะๆแบบนี้แล้วก็ไปนู่นปุ๊บ อ๋อ โอเค อร่อยชอบกินอยู่ เอาเป็นถุง
เคี่ยวมันต้อง แห้งกรอบปกติ
อ๋อเหรอ
มันจะเก็บได้นานเลยนะจ๊ะพี่
สามสีอันนี้คือเหมือนกัน
ใช่
ใส่สีอะไรสีธรรมชาติเป้า
ชันไปเลย
อัญชันใบเตยธรรมชาติเนาะ เอาอันนี้โอนได้ไหมอ่ะ
ได้เดี๋ยวสแกนให้
อันนี้เนาะเดี๋ยวขอชิมเนี่ยอร่อยชอบกินอ่ะกินให้อิ่มเลย
ได้พี่หยิบเลยเราทำเอง
อร่อย ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับกันแล้ว ในรูทเส้นทางของเราอ่ะยังมีอีกที่หนึ่งค่ะ คือบ้านติดดิน จริงๆอ่ะเราต้องไปบ้านติดดินก่อน แต่ด้วยความที่ร้านนะเขาเปิด 9 โมงนะคะ แต่ว่ากิจกรรมเราอ่ะมันเสร็จก่อน 9 โมงร้านยังไม่เปิด ทางสกายแล็บเขาก็เลยให้เรามาที่แก่งคุดคู้ก่อน เดี๋ยวเราจะกลับจากแก่งคุดคู้เนี่ยนะคะ กลับไปที่บ้านติดดิน อย่างที่บอกคือทริปทั้งหมดเนี่ยมันอยู่ในรูทเดียวกันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย เราไม่เสียเวลาในการเดินทางเลย แป๊บเดียวแต่ละที่นะคะ เราก็จะได้มีเวลาอยู่ในแต่ละสถานที่นานขึ้นด้วย โชคดีจัง ตอนนี้เราเดินทางมาถึงบ้านติดดินแล้ว คือ โหสวยมากเลยอ่ะ จะบอกว่า ถ้าคุณมาเชียงคานนะ คุณต้องมาที่เนี่ยบ้านติดดิน ไม่มาไม่ได้เลยอ่ะ เหมือนกับว่าไปเชียงคานไปริมโขงไปถนนคนเดิน ที่นี่เป็นอีกหนึ่งที่ที่ต้องมา เป็นร้านคาเฟ่เป็นร้านกาแฟเนาะ แล้วก็น่าจะมีเสิร์ฟอาหารด้วยแหละ อันนี้เรามาเปิดร้านเลยเป็นคนแรกเลยค่ะ ร้านสวยมากๆ แล้วก็ร้านใหญ่มาก เข้ามาถึงแบบตกใจเลย โอ้โห เป็นคาเฟ่ที่แบบ เนี่ยค่ะ วิวภูเขาไฟฟูจิเลย สั่งกาแฟแล้วนะคะ แล้วก็เขาก็จะมีไอ้ตัวตืดๆเนี่ย ถ้าเกิดว่ากาแฟเสร็จแล้วนะคะ มันสั่นเราก็จะมากลับมารับกาแฟ กาแฟที่นี่ก็ไม่แพงเนาะ สั่งกาแฟร้อนแก้วละไม่แน่ใจ 45 หรือ 65 บาทนะคะ ลืมจริงๆ เนี่ยค่ะบรรยากาศจะแบบว่า โอ้ย ใจละลายเลยอะค่ะ สวยมาก มาเปิดร้านให้เขาเลยค่ะตอนเนี้ย ตกอีกแล้วค่ะ เชียงคานยามหน้าฝน ฝนจริงๆ ตรงนี้เป็นทางเดินไปห้องน้ำค่ะ น่ารักมากเลยอ่ะ ก็จะเป็นงานศิลปะในพุ่มไม้เขียวๆเนาะ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปเช็คอินที่พักตรงที่เชียงคานถนนคนเดินแล้วนะคะ เดี๋ยว EP ต่อไปเราจะไปทัวร์กันที่เชียงคานแล้วนะคะ ติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ